ยังสวยอยู่เหมือนเดิม ขนาดหิมะตกนะนี่เนาะ หิมะตกยังสวยอยู่ หลายหลายนู่น นู่น หน้าโรงเรียนโอลิ นี่ นู่น นู่น อยู่สนามเด็กเล่นนู่น ตรงนู้นก็มีนู่น ตรงนู้นก็มีนู่น แต่ตรงนั้นไม่สวยเนาะ ที่ถ่ายให้ดูวันนั้นถ่ายตรงนู้นนู่น นู่น ตรงนั้นก็งาม ตรงนี้สนามเด็กเล่น โรงเรียนโอลิ สวยสวยสวย นะ ไปไหนล่ะ โอ้ ถ่ายแบบเป็นหลักฐานด้วย <laughs> วัยรุ่นติดสติกเกอร์ <laughs> โอลีไม่สบาย โอลีเป็นไข้ตั้งแต่วันอังคาร เมื่อวานนี่ไม่ได้ส่งหนังสือพิมพ์กัน เพราะว่าทั้งฝนทั้งลมทั้งหิมะ แล้วก็โอลีก็ไม่สบายไม่ไหวเมื่อวานเนาะ วันนี้เลยส่งกัน โอ้ ตรงนี้ไม่สวยว่ะ รอยคนเดินจนเป็นทางหมดแล้ว เขาเดินถ่ายรูปหรืออะไรไม่รู้เนาะ นู่นดอกอีสเตอร์เริ่มบานแล้วฝั่งนู้นเนาะ ดอกน้อยเนาะ ไม่ค่อยกล้าเข้าไปถ่ายดอก <laughs> ไปถ่ายคลิปไกลๆ กองหิมะ นู่นในทางนู้นฝั่งนู้น แต่ว่าปีนี้ไม่หลายเนาะ เด็กน้อยเหยียบเนาะ มันเลยไม่ค่อยงอกเนาะ สนามเด็กเล่น ปะ ไม่สบายแต่ก็ต้องทำ เพราะว่าหาเพื่อน คนที่เคยส่งให้ประจำเขาไม่ได้ส่งให้ ก็เลยต้องมาส่งเอง ไม่สบายก็ส่งเอง เจ้าของงานเขาก็ถามแล้ว เมื่อไรจะหาย <laughs> ให้ไปทำงาน ปะ กลับบ้าน วันนี้อากาศดี ผิดกับเมื่อวานหลายเนาะ โอลีเนาะ เมื่อวานนี่ โอ้โห ทั้งลมทั้งฝนทั้งหิมะ ถ้าเราทำเมื่อวานนี่เนาะ ทั้งฝนทั้งลมนี่ก็ โอ้โห เสียดายวันนี้เลยว่ะ วันนี้อากาศดีเนาะ ดู ต้นไม้ยังไม่ออกใบเลยเนาะ บรรยากาศดีมากๆ ไป